สวัสดีครับพบกับผมบาโบซิกนะครับจากช่อง Chicken Down Channel นะครับ วันนี้เราก็จะ อยู่กับ ซองปืนนะครับ Safariland นะครับ หกสามห้าสี่ ดี โอ นะครับ ซองปืนที่ สำหรับติดดอท และไฟฉายนะครับ ยอดนิยม ที่ใช้กัน ทั่วโลกนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำอะไรบ้างเอ่ยเราก็จะมาดูว่า ระหว่าง ตัวงานแท้นะครับกับงานเทียบเนี่ย ดีเทล และการใช้งานมันจะ มีข้อแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะมาดูที่ตัว ดีเทลนะครับก่อน เรื่องน้ำหนักเนี่ย รู้สึกว่าตัว ตัวงานแท้นะครับจะจะจะหนักกว่างานเทียบ นิดหนึ่งครับ จับจับดูก็ให้ความรู้สึกเลยว่า หนักกว่านิดหนึ่ง ส่วน ผิวสัมผัสไอตัวผ้าด้านนอกนะครับ จะงานแท้จะจะจะลื่นกว่านะครับ ซึ่งต่างจากตัว งานเทียบนะครับ จะเป็นสักๆและ ลื่นอยู่ครับแต่มันรู้สึกว่าจะสากมือกว่าตัวงานแท้นิดหนึ่งแล้วก็สีตัวงานแท้มันจะ เป็นสี ไอตัวมัลติแคมเนี่ยสีเนี่ยจะ รู้สึกว่าจะมี เป็นสีดำๆแทรกเข้ามาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็มาดูรายละเอียด detail ด้านในนะครับ ไอตัว ขอบตัวเนี้ย พลาสติกด้านในเนี่ย ตัวงานเทียบนะครับ จะจะเก็บงานไม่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 ค่อยดีเท่าไหร่ครับ จะ ดูรู้สึกว่าจะยังยังเป็นคมๆอยู่ครับ ไม่เหมือนของงานงานงานเทนะครับจะจะเก็บงานได้ดีมากครับ ไม่รู้สึกว่ามันจะ อ่า คม อะไรสักเท่าไหร่ โอเค ด้านนอกเนี่ยรู้สึกว่าตัวงาน งานแท้จะเก็บงานดีกว่านะครับ ส่วนตัวพลาสติกเนี่ย ที่ว่าครอบอยู่ ด้านในเนี่ย ตัวงานแท้จะเป็น ขึ้นรูปแล้วก็ ทับกันทับซ้อนกันแบบนี้นะครับ ส่วนตัว งานเทียบเนี่ยรู้สึกว่าจะ เป็นการประกบกันมากกว่าครับเนี่ยครับจะมีรอยต่อ ประกบกันตรงนี้ ด้านในครับมัน จะจะแตกต่างกัน กับงานแท้ตรงที่ว่างานแท้มันจะทับทับซ้อนกันนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะมาทับกันตรงนี้ ส่วนงานเทียบจะจะเป็นการประกบกันมากกว่าครับ จะจะเห็นตรงด้านล่างนะครับ กับด้านบนจะเป็นประกบกันครับ วัสดุก็ จับดูด้านในเนี่ย งานแท้จะให้ความรู้สึก เนียนและแข็งแข็งแรงกว่านะครับ ซึ่งต่างจากตัว งานเทียบอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็มาดูตัว ชุด คิว แอล เอส อันนี้จะเป็นของตัวงานเทียบเนาะ ครับ รู้สึกว่าผิวสัมผัสเนี่ย จะจะสาก จะสักจะเป็นแบบสักๆหน่อยครับ มัน เมื่อ สัมผัสกับงานจริงเนี่ย ตัวงานจริงจะให้ความรู้สึกที่แบบเนียนกว่าครับ รู้สึกการเก็บงานเก็บอะไรเนี่ยจะจะเนียนกว่าและและและดูแข็งแรงกว่านะครับไม่สากมือ ไอตัวชุด เอส คิว แอล ของเขาเนี่ย ครับ ต่อไปก็ มาถึง ขั้นตอนการ ใช้งานนะครับ ว่าจะแตกต่างกันไหม อันนี้ อ่ะลืมบอกไปไอตัวซองตัวนี้จะเป็นของ Safariland นะครับ หกห้าสามสี่ ดี โอ จะเป็นของ Glock สิบเก้า และ Glock ยี่สิบเอ็ด นะครับ โอเคขออนุญาต เคลียร์ปืนก่อนนะครับ โอเคตอนนี้ปืนปลอดภัยแล้วนะครับ เอาผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ โอเคใส่งานแท้ผ่านไปนะครับ ต่อไปลองงานเทียบนะครับ โอเคครับ เมื่อลอง เทสดูแล้วครับกับปืนกล็อกสิบเก้า ใส่ไฟฉายนะครับ รู้สึกว่าตัวงานแท้เนี่ย จะ ใส่เข้าและดึงออกเนี่ย จะจะง่ายกว่าครับจะจะให้ความรู้สึกแบบ ไม่ไม่ไม่ติดขัดสักเท่าไหร่ครับไอ้ส่วนตัว งานเทียบเนี่ย ระหว่างใส่ กับเข้าเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่ามันมันมันหนืดมันมันฝืด อยู่ครับไม่ไม่เหมือนมันน่าจะเกี่ยวกับไอ้วัสดุด้านในครับที่เขาเก็บงานดีกว่าครับ ตัวนี้ยังยังยังให้ความรู้สึกว่า เวลา เอ่อ เอาปืนใส่ซองแล้วก็ดึงออกเนี่ยยังรู้สึกให้ว่ายังยัง มีการหนืดหนืดอยู่หนืดหนืดติดกับปืนอยู่ครับไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าไม่ไม่คล่องเท่าตัวงานแท้นะครับ นี่ ส่วนตัวด้านในเนี่ย สังเกตดีๆครับจะ รู้สึกว่า งานงานงานเทียบจะจะ พลาสติกด้านในจะบางกว่านะครับ ส่วนกาวก็ ติดติดเลยออกมานิดนึงเก็บงานไม่ดีเท่างานแท้สักเท่าไหร่นะครับ โอเคครับก็มาสรุปกันครับว่าระหว่างงานเทียบกับงานแท้ ให้ข้อแตกต่างยังไงบ้างนะครับ หนึ่งเลยเรื่องน้ำหนักครับ ความทนทาน แล้วก็การใช้งานต่างๆเนี่ยผมว่า งานเทียบยังไงก็สู้งานแท้ไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วถามว่าตัวงานเทียบเนี่ย ใช้ได้ไหม ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แต่ ความทนทานกับการใช้งานจะไม่จะไม่คล่องเท่าตัวงานแท้นะครับส่วนเรื่องราคาก็ ถ้าให้ผมแนะนำก็ ให้ อืม ยังไงอะ ตัวงาน งานเทียบเนี่ยราคาเนี่ย จะต่ำกว่างานแท้เนี่ยประมาณ เอ่อประมาณสามถึงสามถึงสี่เท่าได้ครับตัวงานแท้จะจะมีราคาที่แพงที่แพงกว่า แต่ถ้าใครงบน้อยก็ตัวงานเทียบใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ส่วนถ้า ให้จบเลยทีเดียว ผมแนะนำตัวงานแท้ดีกว่าครับ ก็คือเจ็บแต่จบประมาณประมาณนั้นครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็น่าจะ ประมาณนี้ครับผม ถ้าถ้าเพื่อนๆคิดว่า เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง Chicken Down Channel ของเราด้วยนะครับก็แล้วก็กดกระดิ่ง ติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปรีวิวอะไรดีๆแบบนี้ จะจะได้ขึ้นที่ฟีดนะครับ ส่วนวันนี้ผมบาโวซิกก็ขอกราบสวัสดีครับ